สวัสดีครับ ผมนายสุชาติสถาบดี ทสปช.จังหวัดยะลาครับ วันนี้ผมจะพามาดูกิจกรรมของไทยอาสาป้องกันชาติในพื้นที่จังหวัดยะลากันครับ หลายคนอาจจะสงสัยและไม่เข้าใจเรื่องของการทำงาน ของไทยอาสาป้องกันชาติในการที่จะเข้ามาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในชุมชนและสังคม โดยวันนี้ผมจะให้น้องอาสาพาทุกท่านไปชมกิจกรรมของไทยอาสาป้องกันชาติ สวัสดีครับ ผมน้องอาสา วันนี้จะพาไปดูกิจกรรมของไทยอาสาป้องกันชาติกับการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ 8 ด้าน 5 กลยุทธ์กันครับ ยุทธศาสตร์ด้านที่ 1 ความมั่นคงการส่งเสริมสถาบันพระมหากษัตริย์ ยุทธศาสตร์ด้านนี้เป็นการส่งเสริมและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ที่เป็นเสาหลักของประเทศไทย โดยไทยอาสาป้องกันชาติจะเข้ามาเป็นจิตอาสาในการบอกเล่าถึงเรื่องราวพระกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รวมถึงการส่งเสริมให้เยาวชน ไทยอาสาป้องกันชาติมีบทบาทในการเข้ามา สื่อสารและประชาสัมพันธ์ให้กับเยาวชน รวมถึงคนในชุมชนได้เรียนรู้ถึงพระกรณียกิจของพระองค์ท่านที่ทำต่อแผ่นดินประเทศไทย ที่พระมหากษัตริย์ของประเทศไทยได้ทรงทำไว้ให้กับพี่น้องประชาชนรวมถึงคนในประเทศ ให้มีอยู่มีกิน มีที่อยู่อาศัย มีครอบครัวที่อบอุ่นนี่คือเรื่องราวที่เยาวชนไทยอาสาป้องกันชาติ จะเข้ามาตอบแทนทำดีด้วยหัวใจตอบแทนคุณแผ่นดินให้กับประเทศไทยในนามของเยาวชน ผ่านทางโครงการอบรมพัฒนาศักยภาพ แกนนำเยาวชนไทยอาสาป้องกันชาติ โดยวันนี้เราจะมีตัวแทนเยาวชนมาบอกเล่าถึงเรื่องราว และประสบการณ์ในการเข้าค่ายฝึกอบรมเยาวชนต้นกล้าไทยอาสาป้องกันชาติ
มาจากสภาเด็กอำเภอบันนังสตาค่ะความรู้สึกที่ได้ในกิจกรรมนี้นะคะก็คือได้รับประสบการณ์เยอะมากๆเลยค่ะ ในเรื่องที่เรายังไม่เคยรู้หรือว่าเรื่องพื้นฐานที่เราควรรู้เพื่อไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันแล้วก็ช่วยเหลือผู้อื่นค่ะได้แล้วก็ขอบคุณคณะผู้ใหญ่ต่างๆที่เสียสละเวลามาให้ความรู้สำหรับพวกเราค่ะ ดีใจมากๆเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับ นี่คือบทบาทหน้าที่ของไทยอาสาป้องกันชาติที่จะเข้ามาทำดีด้วยหัวใจตอบแทนคุณแผ่นดิน